สองตัวอีหลีล่ะประเทศนี้ขอสองตัวใหญ่
เจ็ดศูนย์
ฮะ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดแล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ ยายสุพรรณ ยายสุพรรณนี่แต่ก่อนนี่เคยตาย ตายแล้วฟื้นเหรอ
อ๋อตายก็ฟื้น
เคย ตายแล้วฟื้นแต่ก่อนนี่
เขาจะเอาไปฟังแล้ว
เขาจะไปฝังแล้ว
แต่ตัวนี้มันขาดเนาะ
เออ
พ่อเขาอันนี้แบก
แบกไม้
โอ้แบกไม้
ฟืนมาทมลง
โยนใส่
เขาโยนใส่
โยนใส่
คือไม้ปลายไม้ปลายก็
อ๋อ
ปลายก็น้ำไม้
บอก
อันนี้
เอายังเป็นแผลอยู่ตัวนั่นยังเป็นแผลอยู่เลย
จ้ะ
ฮะนี่ดิ
แต่มันขาดเลยเนาะ
ยังเป็นแผลใหญ่นะเนี่ย
ก็มันขาดกะฟันกะหักหมดเนาะ
อ๋อขาดหมดเลย
อย่าง
นี่ตาม
แผลเลย
อืม
ทีนี้เขาจะฟังกับเขา
เขาจะฝังแล้ว
เห็นตรงนี้มัน
ยายตายกี่วันเนี่ยกี่กี่วันแล้วฟื้น
สามวันเขาจะเอาไปฟังเนาะ
ตายสามวันเลย
จ้ะ
โอ้
แต่ทำไมก็ก้อนเนาะเขาก็ฟังว่าเยอะๆเนาะเขาไม่ได้เผา
เขาเขาไว้สามวันแล้วเขาจะไปเผา แล้วฟื้นขึ้นมา อ๋อยายสุพรรณนะครับ
ก็ได้กลับไป
เดี๋ยวงวดนี้มีเลขเด็ดๆอะไรเดี๋ยวค่อยพูดกันเรา เออ
โอ้ ครับ
ยายสุพรรณถูกห้าใบนะนี่
เขาหกห้าแล้วเก้าแปด
อ๋อ
เขาก็เลยซื้อ
ซื้อถือหาใบเลย
ถามว่ายายมาทำอะไรมานี่ด้วยมายายไม่เคยมา
เออมาเล่นเนาะว่าไม่เคยมาเออเขาพามา
เขาพามาหา
มาเล่น
เออ
มาเล่นไม่ได้หรอก
ดูหลวงพ่อ
เพราะว่ายายมาที่นี่ทุกที
มามาต้องมีเลขเด็ด
ไม่เคยพลาดเลยเข้าทุกงวดเนี่ยใช่ไหมพี่สุ
เข้าทุกงวด
ยายสุพรรณเตรียมสีจุดธูปเวลามาที่เข้าตลอด
เข้าตลอดเข้าทุกงวด
เขาตลอดพี่สุนยืนยัน จริงไหมเนี่ยโกหกไม่ได้หลวงปู่ จริงไหม
เวลามันถูกกับเวลามันเข้าก็เข้า
เวลามันเข้าก็เข้าเลย แต่ส่วนใหญ่จะเข้ามากแหละเข้าจริงๆนะใครจะดูคลิปคุณยายมาย
ายสุพรรณคุณยายสุพรรณ
คุณยายสุพรรณ
ให้เลขแม่น
ยายอายุกี่ปีแล้วยาย
หกสิบแปด
หกสิบแปดโอ้หกสิบแปดละตัวนี้
แปดตัว
โอ้คุณยายสุพรรณหกสิบแปด
คุณยายอย่าทีบคุณตาตกเตียงเด้อวันนั้นนะ
ถูกเบอร์ไปให้
คุณตาตกเตียง
แอห้าห้าศูนย์เนาะหกศูนย์เนาะพอดีมันออกหกห้าเนาะ
เออ
ว่าตกกับหกเนาะทีมค่ากับห้าไม่ได้แก่แบบนั้นเอาห้าศูนย์กับหกศูนย์
อ๋อ
นั่นแหละแกเข้านะ ทีบ
แกไม่ไม่ได้เนาะแกไม่
แกไม่เป็น
แกแกพิษ
อ่า
อืม
ก็หกข้าก็ห้า
โอ
ฟันฟันว่าผี
้ข้าก็ห้า
ฟันว่าผีคุณตา
ตกก็หก
อ๋อ
มาหามามาจะข่มขืน
อ๋อ
ข่มขืนยายเขาแก้เก่งๆเขาอยากข่มขืนยายก็ไปยืนคุณยาย
เออ
ผีจะข่มขืนยาย
ว่า <laughs> อย่าไม่ต้องมายุ่งกันเลยเอาค่าทิพย์เขาก็ตก
ผีคุณตา
เออ
เตียง <laughs> ก็ว่าบ้าก็ว่า
<laughs> เออ
<laughs> เขาด่าเขาด่ายายว่าไม่บ้า
เออ
มันจะใช่ทำไม
ก็บ้าก็ห้าแต่มันแก้ไม่ได้เนาะเลย
ห้าห้า
เออ
เอาห้าศูนย์หกศูนย์
ห้าหกหน่อยยายเต็มเต็มเลยตะเกเป็น
จ้ามันมันออกห้าห้าหกหกห้าแหละแต่เอาห้าศูนย์หกศูนย์ไม่แก้ไม่ได้
อืม
เอาเพิ่นแก้ผ้าด้วยบ่ยาย
จ้า
แก้ผ้า จะข่มขืนยายอย่างนี้บ่
จ้า
โอ้คือขี้ดื้อแท้ตาขี้ดื้อแท้
ตา ตาไปแล้วยังขี้ดื้อเนาะตา
ตาไปแล้วยังขี้ดื้ออยู่เนาะ
ไปแล้วยังมาคือกู
เออ
มาอีกเหรอ
เออ
ยายก็ว่าอย่ามายุ่งว่าแก้แล้วอย่ามายุ่งเลยเอาขาขีบ
เดี๋ยว ถีบ
ทีบตกเตียงเลย
จ้า
โอ้ยยายเอาแรงมาจากไหนเนาะยาย
อืม
ยายเอาแรงมาจากไหนถีบจนตกเตียงเลย
อยู่ในคลิปก็มีนะเราลงไปรอบ
โอ้สุด
จ้า
หนึ่งแล้วเลย
ก็เริ่มมาแก้เงาแก้ไม่ได้
บ่
เกบอะไร
เงาแต่ว่า
เออ
แก้ไม่ได้ก็เราเอาห้าสูงหกสูงเงา
ไม่โอ้เขาคุม ตาแกคุมแก้ผ้ายายด้วยบ่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้หรอก
โดนทีบก่อน
บ่
โดนทีบก่อนบ่
ตีก่อน
ถีบก่อน
ทีบก่อน
จ้ามาไม่คึง
<laughs> ว้ายายนี่ก็แรงดีเนาะ
มาไม่คึง
ยายยายน่ารักนะครับยายสุดยอดเลย
เออคุณยายน่ารักมากเลยฝันว่าคุณตาจะมา
ข่มขืน
แก้ผ้าใส่
จ้า
ยายก็ถีบเลย ตากระเด็นเลย
จ้าก็กันก็เกลี้ยงนะเนาะ
กระเด็นตกเตียงเลย <laughs> โอ้
เขาก็ว่าบ้าก็ว่า
บ้า
เขาก็ลุกไปเลยไง
คุณยายมาที่นี่นี่มากระท่อมสูงนี่ จะมา
อยากขออนุญาตไปดูด้าน
ทำอะไร
มาเล่นกับหลวง
หลัง
จะมาเอาเลขเด็ดๆเนาะ
พ่อเนาะมาพาเล่นกับหลวงพ่อ
โอ้มาขอเลขกับหลวงพ่อที่กระท่อมสูง
จ้า จ้า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอลุ้นกันรอลุ้นกัน รอลุ้นกันว่ายายจะได้เลขอะไรเนาะยายเนาะ
อืม ก็ไม่คู่เป็นบ่ให้จกมาให้ ฮะ
ผมแล้วก็โจ้
มาไปเขาก็ มาเกา
อืม
เต็มสี่
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอลุ้นก่อนเดี๋ยวให้ทางนู้นเขาเสร็จก่อน
จ้า อ่า
ครับยายสุพรรณมาแล้วครับคุณยายสุพรรณ
จ้า
โอ้วันนี้มาหาหลวงปู่ที่กระท่อมสูงเลยบ่ยาย
จ้า จ้า
อืมสาธุสาธุอ่ะ วันนี้นะครับคุณยายจะมา คุณยายสุพรรณเนาะตายแล้วฟื้นตายแล้วสามวันว่ะยาย ยายสุพรรณตายแล้วสามวันนะครับคุณผู้ชม แล้วก็จะ มาขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดๆที่กระท่อมสูงเนาะ เดี๋ยวคุณยายจะให้เลขแบบไหนจะให้เลขตัวไหนเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ ชมคลิปนี้ให้จบเด้อ
นี่ดู ทูบยายนี่ได้ศูนย์
อ๋อมาศูนย์แล้ว
ยายจุดเมื่อกี้นี่
อืม เป็นวงกลมเลย
นี่ยายจุดเมื่อกี้
อ๋อ ครับ กาแฟอ๋อ ผลไม้
จุดเมื่อกี้ฟันออก
ยายกินกาแฟด้วยบ่
แน่หังยายจุดหน้าแน่ทุบมันจะเสีย
อ๋อครับ
นี่นะมาฟังไว้เมื่อกี้พรมยาย
อืม
อืม
ฮะ นี่นะแน่มาให้เบ็ดแอโดรนอ
อืม
ยาย
นี่นะนี่
ครับ
อ๋อ
ทางยายได้นี่เสียบไว้
ยาย ยาย
สวัสดีคุณยายด้วยสวัสดีครับยาย
ใส่ด้วยกัน
จ้า
ของยายไหน
อ๋อยาย
ทำให้
ไหนอันไหน
อันนี้ของของแม่มั่งอันนี้ของให้
อืม
คุณยาย
อืม
อ๋อ
ใส่อย่างงี้ไหมหรือว่ายังไง
จ้า
เอาออกไหมล่ะ
เออ
เอาออกเนาะ
เอาออก
เอาออกเลยเอา
ใส่ด้วยกันก็ได้เนาะ
อืม
ใส่สามลูกใส่สามลูกบ่หรือว่าใส่เบิดบ่
ที่เปิดไปเออ
ใส่หมดเลยก็ได้เดี๋ยวค่อยลา
ใส่เบิดเลยบ่
เออมุมให้เสียบเราก็แน่ยายจะเสียบให้
ครับ
ลาแต่เฮาแล้วเป็นเซต
แน่ จะอี
อืม
อันนี้เลยหกเอานะครูเนาะเราค่อยซื้อใหม่
นางเอเสียบให้แน่
มันเป็นไรไอ้ถวายหลวงปู่เลยก็ได้ยาย
สาธุยายยายกำลังจมคาถาอยู่ สาธุยาย อ่ะ สาธุเด้อหลวงปู่เด้อก็ขอให้
ใจ
ตอนนี้เนาะคุณยาย
แล้วเพื่อใจก็
ยายสุพรรณ ตายแล้วฟื้นตายไปสามวันนะครับแล้วฟื้นตื่นขึ้นมาก็บอกเลขกับ เอฟ ซี บอกเลขกับคุณผู้ชมนะครับถูกกันหลายต่อหลายงวดแล้วเนาะเดี๋ยวคุณบอกคือวันนี้ มาขอที่กระท่อมสูงนะครับมาขอเลขขอโชคขอลาภที่กระท่อมสูงเดี๋ยวจะได้เลขอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ
เปิดทำเปิดฝาเปิดเปิด
อืม
ฝา
สาธุ
ฝาคาถาคุณยายสุพรรณที่เป็นศิษย์ ที่หลวงปู่เคยหยอกเล่น
เจ้า
อืม
ตั้งแต่ หลวงปู่ยังอยู่นะครับอันนี้ก็ ได้มาขอเลขจากหลวงปู่
อืม ปึ๊กอืม
คุณยายคือแรงดีแต่
ดังกลักเลยยายแรงดีเนาะ
ยายแรงดีเลย
<laughs> อืม สาธุ
ยายสุพรรณเดอร์นะคะ
สาธุสาธุ
อืม
ที่ต้นสูงนะคะ
ขอฝาหลวงปู่ดีเด้อคุณยาย
มานะคะคุณยายก็ให้
ไปเลขตรงกัน
เอาฟ้าลูก
สามตัวท่านผู้ชมศูนย์หนึ่ง
เลขอย่างคุณยาย
อืม
ศูนย์หนึ่งเก้า
เยอะเลยเลย
เลขเยอะเลย
เอออันนี้อันนี้
ด้านข้าง
ศูนย์เจ็ดเออสามเจ็ดสาม
สามเจ็ดสาม
สามเจ็ดสามเลขหาบตัวนี้
สามเจ็ดสาม
ไหว้ให้กับหลวงปู่
เลขหาบตัวยายเลขหาบ
โชคได้ลาภนะคะเนาะ
ยายสุพรรณเปิดได้สามเจ็ดสาม
คุณยาย ถวายกาแฟหลวงปู่ด้วยอันนี้ได้ซื้อกาแฟถวาย
ยาย
สามเจ็ดสาม
หลวงปู่ด้วยนะครับเป็นห่อใหญ่เลย นะครับ ยายเอ้ยหลวงปู่เอ้ยนะ
อืม สาธุเด้อหลวงปู่เด้อ
สาธุโอ้ถวายเยอะแยะเลยวันนี้
โอ้ ขอให้มีโชคมีลาภเด้อ
อืม อยากกาแฟชงแล้วก็
ยายให้เงาะนะจ๊ะ
สาธุ
แบ่งเงาะคอยลูกตา
ฉันแพ้
อืม วันนี้ของฉันหลวงปู่เยอะแยะเลย
จ้ะทั้งกาแฟทั้งผลไม้ทั้งขนมกรวยเนาะ
ทั้งกาแฟ ทั้ง ขนมกล้วย
ขนมกรวย
ทั้งน้ำเขียวน้ำหวานน้ำแดงเนาะ
มีขนมโกร
ขนม
ขนมอะไรยาย
เจ้ารังเด้อเหลา
โบราณ
ครับ
ขนมโบราณนะคะที่
ขนมโบราณนะ
ปู่ชอบชอบนะคะ
อืม
ขนมกรวยนะคะ
สาธุยาย
สาธุสาธุอ่ะคุณยาย วันนี้คุณยายจะขอเลขหลวงปู่ทำอะไรบ้างคุณยายจะมาเซียมซีหรือว่าจุดธูป
จ้ะ นี่ไงจุดธูปเมื่อกี้
คุณยายจุดบอก
จุด
จ้ะ
เป็นเลขอะไรคะยาย
ยาย ก็ นี่นะมันมีมันกับหกหรือศูนย์
ยายจุดกี่ดอกคะยาย
หกศูนย์
เก้า
จุดเก้าดอกแต่มันม้วนม้วน
จุดเก้าดอก
จ้ะ
เป็นเลขศูนย์เหรอ
จ้ะ
โอ้
เมื่อกี้ยายนั่นเขาถูกตรงนี้ ยายตรงนี้
เป็นม้วนเลยเลขเป็นม้วนเลขเลยอ๋อ
คน เออ นั่งนั่นเขาเสียบตรงนั้นนี่มันม้วนของยายมัน
คุณยายม้วนเลย
จ้ะ
ม้วนเป็นเลขอะไรยายเลขยายจุดกี่ดอก
เก้า
เก้าดอกม้วนม้วนหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
โอ้เก้าศูนย์
ยาย
จ้ะ
เป็นกระวงบ่เป็นกระวง
ยายมือคันคัน
เออนู่นจะคน
บ่
เออคันให้ไอ้ม้วนกี่
กี่กระบอก
ครับ
มันก็น่าเล็กแปด
ฝากของดวงยายนะครับสามเจ็ดสาม
เลี้ยงเลขศูนย์วะศูนย์แปดเลขแปดนี่
ไหนยาย
โน่เหมือนเลขแปด
สามเจ็ดสามสามเจ็ดสามนะครับ
นี่บอก
จ้ะนี่นะของยาย
ไม่เท่าอ่ะ
อ๋อที่ยายจุดเป็นม้วนๆนี่บอก
จุด จ้ะ
เออ หลวงปู่สวงเด้
ยาย ก็รอ
องวดนี้ยายขอสองโตตรงๆเด้อเสียงเซียมซี่
ขนาด ขนาดจุดธูปก็ยังวงกลมให้เลยนะครับ
เอาอธิษฐานเอา เอา
หลวงพ่อก็ให้แล้วนั่น
เอา เอา
อืม
อ๋อหลวงพ่อ
อธิษฐานเบิ่ง
แปดศูนย์หรือศูนย์แปด
ให้แล้วบอก
อะหยังแปดศูนย์ศูนย์แปด
แปดศูนย์หรือศูนย์แปด
จ้ะ
พ่อให้แล้วว่ายัง
อ๋อหลวงพ่อให้แล้วอ่ะลองเซียมซี่เบิ่งปัญหามาแปดศูนย์ศูนย์แปดอีก สาธุสาธุเด้ออ่ะหลวงพ่อแนมอยู่
อืม
สาธุสาธุอ่ะยายกำลังจมคาถาอยู่อะ
ยายจมเต็มที่เลยครับ
จมคาถาของ
มีเท่าไรก็ควักมาใช้หมดเลยนะครับคุณยาย
<laughs> ฟังมาใช้หมดเลย
เอาใช้จนหมดเกลี้ยงเลยยาย
พุทธังสุขุธัมมังกสุ
เออสาธุยาย
สังฆมังส
จ้า
ครับ
ธัมมังกสุขุ
สาธุ
สัมปันโน
ว่าคุณยายจะว่าคาถาจบนี่ก็ ไม่ใช่ธรรมดาคุณยายมีคาถาเยอะ
สุเม สาธุ
สาธุสาธุสาธุเอา
สาธุสาธุ
เรา
ขอสองตัวได้ยายเด้อ
สองโตยายเอา
อ่ะ
เราโอ้ยคนเจ้าเด้อเรา
จ้า เอา
ต้น ขึ้นขึ้นแล้วขึ้นแล้วยายขึ้นแล้ว
สองตัวอีหลีละประเทศนี้ขอสองตัวยาย
สองตัวยาย ขึ้น
เจ็ดศูนย์
เฮ้
เจ็ด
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 ศูนย์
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 เจ็ด
ไหน
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ อ่ะตัวนั้นก็ยายบอกตัวนั้นนี่ยังก่อน
อันนั้นว่าแปดเนาะ
แปดศูนย์
แปดศูนย์เหรอ
แปดศูนย์บ่
โอ้เจ็ดศูนย์
แปดศูนย์ตัวนี้เจ็ดศูนย์เอ้าไก่ๆกันเอง
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์จริงๆด้วย
ฮะ
ขึ้นลง
แต่มันขึ้นมาเอง
เจ็ดศูนย์
ว่า อ่ะ
อื
ไม่ ไม่ได้เอียงไม่ได้อะไรเลยทำตั้งตั้ง
ม ไม่ได้เอียงนะ
เอียงนะเป็น
ทำแบบนี้
ไม่ได้เอียง
ตรงๆเลยเนาะ
มันวิ่งขึ้นมาเองเลย
เลยนี่ อย่างนี้เลย
อ่ามันขึ้นมาเลย
โอ้ไม่ได้แล้วยายขึ้นเยอะ
อ่านั่นนั่นนั่นขึ้นมาอีกแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
อันนี้หนึ่งหนึ่ง
เอ้า
หนึ่งหนึ่ง
เอ้ยให้ยาย
หนึ่งหนึ่งก็เป็นเจ็ด
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันก็เป็นหนึ่งเจ็ด
จ้ะ
อืม
ได้อีก
หนึ่งหนึ่ง
อืมพอแล้วยายได้แหละแล้วหนึ่งหนึ่ง
อ่ะ เอา ยายให้เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งหนึ่ง อืม
จ้ะ
อ๋อเจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์อ่ะ
ตัวนั้นแต่ว่าแปดศูนย์
ครับ
คุณยายลองหันมานี่นิดนึงนะคุณยายแฟนพระบ่ เดี๋ยวดูหน่อยสิคุณยาย พบแฟนกลัวผีบ่คุณยาย
อุ้ย
โอ้โห
กลัวผีบ่ยาย
ทำไมแขวนเยอะขนาดนี้
ไม่กลัวหรอกแต่
แฟนทำไมเยอะ
ยาย
วันที่เดือน
นี่ละเด็ก
สามเจ็ดสาม
สาม
ปลาเครื่องดื่ม
เจ็ด สามอืม
แล้วก็
ฝาเอ็มร้อยขวดนี้
ฝ่ายเอ็มร้อย
ฝาเอ็มร้อยอ่ะ
จ้า
ฟ้าเอ็มร้อยสามเจ็ดสามบอก
ครับ
จ้า
อ๋อ
แล้วก็ธูป
เซียมซี่เมื่อกี้
ถูก
เลขทูบ
สี่กับเจ็ดศูนย์
เลขทูบเจ็ดศูนย์
หนึ่งหนึ่ง
อืม
อัน
หนึ่งหนึ่งยายด้วย
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
เราก็เรียกวงกลมในทูบอะไรยาย
จ้าหนึ่งถูกแปลว่าแปดแปดศูนย์มั้ง
อ่าเป็ดศูนย์อ่ะ
ยายบอกว่าแปดศูนย์ยายบอกอ๋อครับ
จ้า แต่มันมีเลขแปดอันเดียวนะ
อืม
อืม
แต่ข้างล่างมันเป็นอะไรนะ มันหนึ่งลงบ่
แต่มองแต่มองไปเหมือนเป็นหกก็ได้ได้ยาย
นี่นะข้างล่าง
อ๋อข้างล่าง
ที่มันอันนี้ลงนะ
ยายว่าเป็นอะไรยาย
อ่ะเป็นแล้วแต่ใจ
แล้วแต่
แล้ว
ชอบไป
ยายอะ
แต่ใจนะ
ยายว่าเป็นเลขศูนย์
จ้ะ
แปดศูนย์มายาย
แปดศูนย์ยายชอบ
แปดศูนย์เหมือนกันเลยนะ
อืม
ยายชอบว่าแปด
ครับ
อืม
แต่จุดธูปเก้า
ศูนย์
อืม
ดอก
จ้า
อ่ะสามตัวก็จะเป็นเก้าแปดศูนย์อ่ะโอเคยาย
จ้า
อืม
นะครับ
สามเจ็ดสามเนาะ
จ้า
แล้วก็เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์เนาะยายเนาะ
จ้า
มีแค่นี้นะสามหางนะยายเนาะ
จ้า
ยายลงวันที่ให้หน่อยนิดหนึ่งข้างล่างอักขระ จึ๊บยายใส่วันที่เลยวันที่อู้ยายเขียนหนังสือสวยแค่
เขียน โอ้เขียนเต็มตัวนี่
อืมเขียนสวยเนาะ
โอ้มีไม่โทรด้วยยายโอ้เก่งนะ
ไม่เอกไม่เอก
โอ้ไม่เอก
มันเอง
ไม่เอกด้วย
ติดพันกันยัง
<laughs>
ลงเลย
พันปองเป็นแม่โทเลย
วันที่สิบหก
ครับวันที่สิบหกครับยาย
เออเนี่ยลืมเลขหนึ่ง
คอคอครับ
พอผ่านยาย
ขอพอพาน
จ้า
ครับ
ขอพวาน
เดียวไม่พอ
เลขประมาณนี้นะครับเนาะ
พอพานคอคุ้ยครับ
ท่านผู้ชมนะครับอ่าสาธุ
อืม
หกหกยายหกหกข้างล่างก็ได้
หกหก
หกหกเอ้ย
จ้ะ
อ่าไม่ใช่หกห้าบ่ใหญ่
หกหกงวดนี้เออยายสุพรรณนะครับยายสุพรรณให้แล้วเด้อตัวนี้เด้อนี่เด้อ
ออกไปแล้ว โอ้ยเนาะ
ยายสุพรรณฝันแม่น
ฟันหรือยังยายฟันก็ไม่ฟันหรือยัง
ทั้งเลขฝันก็แม่น
อืม
ทั้งให้คำนวณก็แม่นนะคะ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ